สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนมัธยมศึกษาปีที่ 1 ทุกคนนะครับ ในรายวิชา ทัศนศิลป์นะครับ วันนี้เรา เรียนถึง หน่วยการเรียนรู้ที่ 5 หลักการวาดภาพแสดงทัศนียภาพนะครับ หลักการวาดภาพแสดงทัศนียภาพ มีหลักการสำคัญในการสร้างสรรค์ผลงานคือ การใช้เทคนิคการวาดภาพที่มีความลึกลวงตา เพื่อสร้างภาพ3มิติ บนพื้นผิวระนาบ2มิติ เพื่อให้ภาพที่ถ่ายทอดดูสมจริง คล้ายกับภาพที่เห็นจริงด้วยสายตา การวาดภาพที่แสดงทัศนียภาพเป็นเรื่องของการเลียนแบบความจริง เมื่อมองออกไปในโลกแห่งความเป็นจริง จะพบว่าวัตถุมีขนาดเล็กลง เมื่ออยู่ห่างไกลออกไป และมีระยะห่างสม่ำเสมอ เช่น เสารั้ว จะสังเกตได้ว่าเสาแต่ละต้นนั้นจะอยู่ใกล้กันมากขึ้นนะครับ เมื่อมีแนวรั้วอยู่ห่างกันออกไป การวาดภาพที่แสดงทัศนียภาพ คือการวาดภาพที่แสดงความลึกลวงตา มีทั้งระยะใกล้และไกลบนพื้นผิวระนาบ2มิติ โดยสามารถเรียนรู้จากการสังเกต เพื่อทำความเข้าใจในหลักการวัตถุที่เราต้องการวาดให้มีความลึกดวงตาเป็น3มิติ จะต้องอาศัยจินตนาการการมองเห็นเป็นรูปทรงที่มีความโปร่งใส สามารถเห็นสัดส่วนที่อยู่ภายในวัตถุได้ และถ่ายทอดออกมาเป็นรูปทรงที่มีความสมบูรณ์ สิ่งที่ควรคำนึงในการวาดภาพทัศนียภาพก็คือ ไม่ต้อง เคร่งครัดในเรื่องของการใช้จินตนาการในการถ่ายทอดผลงาน และหลักการวาดภาพแสดงทัศนียภาพให้มากจนเกินไป เพราะจะทำให้ภาพที่ได้แม้ดูว่าสวยงาม แต่อาจแข็งและไม่มีชีวิตชีวา วิธีวาดภาพแสดงทัศนียภาพ วิธีการวาดภาพแสดงทัศนียภาพ การวาดภาพที่แสดงทัศนียภาพมีวิธีการวาดหลายแบบ สำหรับในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 นี้นะครับ เราจะเรียนรู้วิธีการเบื้องต้น เพื่อที่จะได้นำไปใช้ประโยชน์ในการวาดภาพระบายสีวัตถุ นะครับ หรือภาพทิวทัศน์ในลำดับต่อไปนะครับ การวาดภาพทัศนียภาพแบบจุด นะครับ อันนี้คือวิธีที่1นะครับ เป็นวิธีการมองแบบจุดรวมสายตา หรือ จุดรับสายตาเพียงจุดเดียว โดยมีขั้นตอนการวาดภาพดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 ร่างรูปทรงทั่วไปของด้านหน้ากล่องสี่เหลี่ยมจัตุรัส และขั้นตอนที่ 2 คือ ลากเส้น จากมุมบนทั้งสองโดยให้เส้นตรงทั้งสองไปตัดกันจนเกิดจุดตัดเหนือบริเวณภาพขีดเส้นตรงขึ้นไปเลยนะครับ จากขอบด้านบนนะครับทั้งสองข้างและเราจะเห็นจุดตัดที่อยู่ด้านบน ขั้นตอนที่ 3 คือ ลากเส้นขนานกับขอบบนผ่านจุดตัดนั้น โดยสมมุติให้เป็นเส้นระดับสายตาและจุดตัดคือจุดรวมสายตาจุดด้านบนนะครับตรงนี้นะครับ เขาเรียกว่าจุดรวมสายตานะครับ และขั้นต่อไปขั้นที่ 4 นะครับก็คือ ลากเส้นขนานระหว่างเส้นระดับสายตาและขอบด้านบนของลูกบาศก์จะเห็นพื้นผิวด้านบนของกล่องถ้าตัดขอบทุกเส้นของกล่องให้ชัดเจนเราจะเห็นภาพแสดงทัศนียภาพแบบจุดเดียวที่สมบูรณ์ ให้นักเรียนลองปฏิบัตินะครับวาดภาพตามนะครับทีละ สไลด์นะครับ อันนี้มันฝึกนะครับ ลากทีละเส้นนะครับ ทำให้ครบนะครับเหมือน รูปภาพด้านบนนะครับ ปฏิบัติไปพร้อมๆกันนะครับ นักเรียนสามารถที่จะหยุดวิดีโอแล้วทำตาม ทีละขั้นตอนได้นะครับ พอได้ขั้นตอนแล้วนะครับ ขั้นตอนการวาดภาพในกล่องทำให้ต่อเนื่องจากขั้นตอนทั้ง 3 ดังนี้คือขั้นที่ 1 คือลาก เส้นร่างจากมุมล่างทั้งสองของภาพไปยังจุดรวมสายตา นะครับ ลากไปเลยครับตีกรอบสี่เหลี่ยมขึ้นมาก่อนนะครับแล้วก็ ลากไปจุดรวมสายตา แล้วก็ขอบด้านล่างนะครับ ลากขึ้นไปนะครับ แล้วก็ ด้านหลังนะครับ ขั้นตอนที่2นะครับลากเส้นดิ่งจากมุมบนทั้งสองด้าน ให้ตัดกับเส้นที่ลากในขั้นตอนที่1ก็จะเห็นภาพด้านกว้างของผนังกล่อง ด้านหลังนะครับ ขั้นตอนที่3ลากเส้นนอนเชื่อมกับมุมด้านล่างทางซ้ายและขวาของพื้นด้านหลัง จะให้พื้นที่ของผนังกล่องด้านล่างและได้ภาพทัศนียภาพจุดเดียวภายในกล่องที่สมบูรณ์ นะครับก็คือลากเส้นไปรวมจุดด้านหลัง ทีนี้เราก็จะได้ภาพที่เป็นภาพ รูปทรง นะครับสี่เหลี่ยมเป็นรูปกล่องสี่เหลี่ยม ที่เรียกว่า แบบจุดรวมจุดเดียวนะครับ นักเรียนวาดตามเลยนะครับ